ขนาดของเงา สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์แสนสนุกกันอีกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องขนาดของเงา หลังจากที่เราเรียนการเกิดเงากันไปแล้ว น้องๆยังจำกันได้หรือเปล่าคะ ถ้าน้องๆจำไม่ได้ สามารถกดปุ่มกิจกรรมเพื่อทบทวนได้เลยค่ะ
เฮ้อ
ว่ายังไงเจมส์
เมื่อกี้ทำไมเงาด็อกเตอร์เล็ก แล้วพอด็อกเตอร์เข้ามาใกล้เงาก็ใหญ่ขึ้นเหรอครับ หรือว่าไฟฉายเนี้ยเป็นไฟฉายวิเศษ
เนี่ยไม่ใช่ไฟฉายวิเศษอย่างที่เจมส์เข้าใจหรอกนะ
อ้าวแล้วทำไมผมฉายไฟไปที่ด็อกเตอร์และด็อกเตอร์ถึงตัวเล็กแล้วก็ใหญ่ขึ้นได้ล่ะครับ นี่ไงครับ เดี๋ยวผมฉายไฟฉายให้ดูฮะ
<laughs> เจมส์คิดว่าไฟฉายเนี่ยเป็นไฟฉายวิเศษจริงๆน่ะเหรอ ถึงได้ทำให้เงาของด็อกเตอร์เล็กลงหรือใหญ่ขึ้นก็ได้อะฮะ
เพื่อนๆคิดว่าไฟฉายของดร.ปราดเป็นไฟฉายวิเศษหรือเปล่าคะ
แล้วเงาที่มีขนาดใหญ่มันเล็กลงได้ยังไงครับ
ขนาดของเงาน่ะเปลี่ยนแปลงได้นะ เล็กลงหรือใหญ่ขึ้นก็ได้ ขึ้นอยู่กับระยะห่างระหว่างวัตถุกับแหล่งกำเนิดแสง และระยะห่างระหว่างวัตถุกับฉาก
ระยะห่างเหรอครับ ยังไงอะ
ถ้าเราขยับวัตถุเข้าใกล้แหล่งกำเนิดแสง นั่นก็คืออยู่ไกลจากฉากมากขึ้น เงามืดที่เกิดขึ้นบนฉากจะมีขนาดใหญ่ขึ้น ส่วนเงามัวที่เกิดขึ้นบนฉากจะมีขนาดเล็กลง
แล้วถ้าเราขยับวัตถุออกห่างจากแหล่งกำเนิดแสงล่ะครับ
ถ้าเราขยับวัตถุออกห่างจากแหล่งกำเนิดแสงทำให้อยู่ใกล้ฉากมากขึ้น จะเกิดเงามืดที่มีขนาดเล็กลงและเกิดเงามัวบนฉากที่มีขนาดใหญ่ขึ้น
แสดงว่าถ้าผมไม่ขยับวัตถุขนาดเงาก็จะเท่าเดิมเหมือนที่เจมเห็นเงาของด็อกเตอร์ใช่ไหมฮะ ผมอยากลองทำการทดลองดูอะครับด็อกเตอร์ อยากรู้ว่าขนาดของเงาเปลี่ยนไปได้อย่างที่ด็อกเตอร์บอกจริงๆหรือเปล่า
มันต้องอย่างนี้สิเจมส์อยากรู้คำตอบเราก็ต้องหาคำตอบจากการทดลอง งั้นเรามาเตรียมอุปกรณ์กันเลย เราต้องใช้ดินน้ำมัน ไฟฉาย แล้วก็ฉากที่ทำจากกระดาษแข็ง เจมส์หยิบไฟฉายมาตั้งไว้ตรงนี้นะ
แล้วก็เอาฉากวางไว้ฝั่งตรงข้ามใช่ไหมครับ
ถูกต้องแล้ว จากนั้นวางดินน้ำมันไว้ตรงกลางด้วยนะเจมส์
ครับ เกิดเงาขึ้นบนฉากแล้วครับ
สังเกตเงาบนฉากบันทึกลงตารางบันทึกผลการทดลองด้วยเจมส์
ครับ
ทีนี้ขยับดินน้ำมันเข้าหาไฟฉาย เห็นอะไรเปลี่ยนแปลงไหม
เห็นครับ ผมจดบันทึกลงตารางบันทึกผลการทดลองแล้วครับ ผมขยับดินน้ำมันออกไกลๆจากไฟฉายดูนะครับ โอ้จริงด้วยครับด็อกเตอร์ ขนาดเงาเปลี่ยนแปลงได้จริงๆด้วยครับ ไม่เกี่ยวกับไฟฉายวิเศษอะไรเลย
เดี๋ยวดร.จะสรุปให้ฟังอีกทีนะ ขนาดของเงาที่เปลี่ยนไปขึ้นกับระยะห่างระหว่างวัตถุกับแหล่งกำเนิดแสง และระยะห่างระหว่างวัตถุกับฉาก หากเราขยับวัตถุเข้าใกล้แหล่งกำเนิดแสง นั่นก็คืออยู่ไกลจากฉากมากขึ้น เงามัวที่เกิดขึ้นบนฉากจะมีขนาดเล็กลง ส่วนเงามืดที่เกิดขึ้นบนฉากจะมีขนาดใหญ่ขึ้น และหากเราขยับวัตถุออกห่างจากแหล่งกำเนิด นั่นคืออยู่ใกล้ฉากมากขึ้น เงามัวที่เกิดขึ้นบนฉากจะมีขนาดใหญ่ขึ้น ส่วนเงามืดที่เกิดขึ้นบนฉากจะมีขนาดเล็กลง
ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัด เรามาสรุปเนื้อหาไปพร้อมๆกันก่อนดีกว่าค่ะ วัตถุอยู่ใกล้แหล่งกำเนิดแสง เงามัวที่เกิดขึ้นบนฉากจะมีขนาดใหญ่ขึ้น ส่วนเงามืดที่เกิดขึ้นบนฉากจะมีขนาดเล็กลง และหากเราขยับวัตถุออกห่างจากแหล่งกำเนิด เงามัวที่เกิดขึ้นบนฉากจะมีขนาดเล็กลง ส่วนเงามืดที่เกิดขึ้นบนฉากจะมีขนาดใหญ่ขึ้นค่ะ หลังจากเรียนและทำการทดลองกันไปแล้ว ก็ได้เวลาของการทำแบบทดสอบฉายเดี่ยวกันแล้วล่ะค่ะ ถ้าน้องๆพร้อมแล้ว ก็ไปเริ่มทำแบบฝึกหัดกันได้เลยค่ะ ฉายเดี่ยว ตอน ข้อไหนกันแน่ ข้อ 1 หากนำวัตถุเลื่อนเข้าไปใกล้ฉาก เงาบนฉากจะเป็นอย่างไร เงามืดเล็กลง เงามัวขนาดใหญ่ขึ้น เงามืดใหญ่ขึ้น เงามัวเล็กลง เงามืดและเงามัวมีขนาดเล็กลง เงามืดและเงามัวมีขนาดเท่ากัน
ถูกต้องครับ
ข้อ 2 ข้อใดคือปัจจัยที่ทำให้ขนาดของเงาเปลี่ยนแปลง ระยะห่างระหว่างเงากับผู้สังเกต ระยะห่างระหว่างเงากับผู้สังเกต ระยะห่างระหว่างวัตถุกับแหล่งกำเนิด ระยะห่างระหว่างแหล่งกำเนิดกับฉาก
เยี่ยมไปเลยครับ
ข้อ 3 การขยับวัตถุไปมาระหว่างแหล่งกำเนิดกับฉากในข้อใดทำให้เงาของวัตถุมีขนาดเท่าเดิมเสมอ ผู้สังเกตต้องยืนติดกับวัตถุ ใช้วัตถุที่มีขนาดใหญ่เท่ากับขนาดของฉาก ใช้ฉากที่มีขนาดใหญ่เท่ากับขนาดของแหล่งกำเนิด ใช้วัตถุที่มีขนาดใหญ่เท่ากับขนาดของแหล่งกำเนิด
ลองดูอีกทีนะครับ
ผิดค่ะ
ถูกต้องครับ
ข้อ 4 ถ้าต้องการให้ลูกฟุตบอลบนฉากมีขนาดของเงามืดใหญ่ขึ้น ต้องวางลูกฟุตบอลอย่างไร วางฟุตบอลในตำแหน่งใดก็ได้ วางฟุตบอลกึ่งกลางระหว่างฉากกับแหล่งกำเนิด วางฟุตบอลในตำแหน่งที่ใกล้กับแหล่งกำเนิดแสง วางฟุตบอลในตำแหน่งที่ไกลจากแหล่งกำเนิดแสง ถูกต้องค่ะ ข้อ 5 ถ้าไฟฉายขนาดใหญ่เท่ากับวัตถุที่กั้นแสง ขนาดของเงามืดบนฉากจะเป็นอย่างไร เงาขนาดใหญ่กว่าวัตถุ เงาขนาดเล็กกว่าวัตถุ เงาขนาดเท่ากับวัตถุ เกิดเงามืดขนาดเล็กกว่าวัตถุ ตอบถูก เฉลย ข้อ 1 หากนำวัตถุเคลื่อนเข้าใกล้ฉาก เงามืดจะมีขนาดเล็กลง แต่เงามัวจะมีขนาดใหญ่ขึ้นค่ะ ข้อ 2 ระยะห่างระหว่างวัตถุกับแหล่งกำเนิดแสง คือปัจจัยที่ทำให้ขนาดของเงาเปลี่ยนแปลงค่ะ ยิ่งมีระยะห่างมาก เงามืดก็จะยิ่งมีขนาดเล็กลง ในทางกลับกัน เงามัวจะมีขนาดใหญ่ขึ้นค่ะ ข้อ 3 การขยับวัตถุไปมาระหว่างแหล่งกำเนิดแสงกับฉาก โดยใช้วัตถุที่มีขนาดใหญ่เท่ากับขนาดของแหล่งกำเนิดแสง จะทำให้เงาของวัตถุมีขนาดเท่าเดิมเสมอค่ะ ข้อ 4 ถ้าต้องการให้เงาของลูกฟุตบอลที่ตกลงบนฉากมีขนาดใหญ่ขึ้น ต้องวางลูกฟุตบอลไว้ในตำแหน่งที่ไกลจากแหล่งกำเนิดแสงค่ะ ข้อ 5 ถ้าแหล่งกำเนิดแสง เช่นไฟฉาย มีขนาดเท่ากับวัตถุที่เป็นตัวกลางแสง ขนาดของเงามืดที่ตกลงบนฉากจะมีขนาดเท่ากับวัตถุค่ะ หมดเวลาคาบเรียนวิทยาศาสตร์วันนี้แล้วนะคะน้องๆ อย่าลืมทบทวนความรู้ที่ได้เรียนกันไป แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ